วิธีเปลี่ยนเสียงการแจ้งเตือนบน Messenger ในระบบ ios ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนเสียงการแจ้งเตือนข้อความสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ ios นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Messenger จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ขีด3ขีดซ้ายมือค่ะ ขีด3ขีดซ้ายมือกดแตะเข้าไป จากนั้นให้เรากดไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองตัวนี้ค่ะ ทีนี้เราจะอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะท่านผู้ชม จะอยู่หน้าตาแบบนี้เนาะ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนหาคำว่า การแจ้งเตือนและเสียง การแจ้งเตือนและเสียง ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไป1ที จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้หาคำว่าเสียงของข้อความ เสียงของข้อความ นี่ ถ้าเจอแล้วให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ เขาก็จะมีเสียงให้เราเลือกนะคะ มีอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ให้ท่านผู้ชมลองกดแตะฟังเลือกตามความต้องการของเราเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราต้องการตัวไหนเราก็แค่กดแตะไปที่ตัวนั้น แล้วเครื่องหมายติ๊กถูกเขาก็จะติ๊กนะคะ อย่างของน้ำต้องการตัวนี้นะ โอเค จากนั้นเรากดย้อนออกได้เลยค่ะ กดออกได้เลย กดเสร็จสิ้นมุมบนขวามือค่ะ เสร็จสิ้นมุมบนขวามือ จากนั้นกดออกได้เลยค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เสียงการแจ้งเตือนบน Messenger ของเราก็จะถูกเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ